ภายในไม่กี่ชั่วโมง2 เมตร น้ำขึ้น2 เมตร ไอ้ที่นี่ถ้าทำไปทำมานะปุ้มเดียว น้ำ2 เมตรนะ ก็จะทำยังไง คนจะอยู่ที่ไหน ดังนั้นมันด่วนที่สุดทำคืนนี้เลย อันนี้ <laughs> ก็ เสริมที่กล่าวเมื่อกี้ อันนี้ถ้าใครมีความคิดอะไร ก็แจ้งมา จะได้ช่วยกันทำจะได้รับรู้กันพร้อมกัน
ตอนนี้ ที่วันนั้นที่มีว่ากระแสท่านนายกด้วย ที่ว่าพระเจ้าว่าความ